Voice ซีรีส์ที่สร้างจากเรื่องจริงกับการไล่ล่าตัวฆาตกรของเหล่าตำรวจ ที่เสียงคือกุญแจสำคัญในการไขคดี เพราะทุกเสียงที่เรารับฟังความหวังยังมีเสมอ ใน Voice
คำว่ารักแม้เคยได้ยินจากปากแต่ฉันไม่เคยรู้สึก
สวัสดีครับมาอยู่กับช่อง TheRaChannel อีกแล้วนะครับผมวันนี้นะครับผมจะมาอัปเดตนะครับผมละครบู๊นะครับเรื่องใหม่นะครับซึ่งเป็นละครบู๊ของแพนเค้กเขมนิจนั่นเองแพนเค้กเขมนิจเนี่ยอดีตดารานักแสดงแห่งช่องเจ็ดสีนะครับซึ่งมีผลงานละครเนี่ยเยอะแยะมากมายเลยนะครับมีเคยผ่านละครบู๊บ้างนะครับผมแต่ว่าไม่ใช่ที่ตัวเองเนี่ยเป็นคนบู๊นะก็ส่วนมากแพนเค้กเนี่ยจะได้รับบทเป็นอ่าเหมือนลูกคุณหนูที่ถูกพระเอกเนี่ยมาปกป้องซะมากกว่านะครับในเรื่องนี้นะครับผมเป็นละครเรื่องล่าสุดของแพนเค้กครับต้องบอกว่าเป็นซีรีส์ดีกว่านะเป็นซีรีส์เรื่องล่าสุดที่แพนเค้กเนี่ยได้ออกมาบู๊ด้วยนะครับผมเป็นซีรีส์แนวสอบสวนสืบสวนครับอ่าถูกนำมารีเมคนะครับผมเป็นของเวอร์ชั่นเกาหลีครับชื่อเรื่องว่า Voice นะครับผม Voice ที่เหมือนคำว่า The Voice เนี่ยแหละนะฮะเสียงนะฮะมันแบบว่าเป็นเรื่องราวที่แบบว่าผมไม่เคยดูนะของเวอร์ชันเกาหลีอ่ะแต่มีคนบอกว่าเรื่องนี้นะครับเป็นแบบว่าเกี่ยวกับอ่าเป็นซีรีส์แนวสืบสวนสอบสวนนะครับผมหาหาพวกฆาตกรนะครับซึ่งแบบว่าฝ่ายตำรวจเนี่ยก็แบบต้องเจอกับพวกโจรเป็นแบบว่าพวกตัวโกงที่เป็นโรคจิตนะฮะที่แบบว่าทำให้เกิดเหตุฆาตกรต่อเนื่องเกิดขึ้นนะครับประมาณนี้อันนี้เป็นเรื่องราวที่ผมพูดแบบรวมๆนะครับเดี๋ยวผมจะอ่านเรื่องย่อให้ฟังต้องบอกก่อนว่าเรื่องนี้นะครับแพนเค้กเขมนิจนะครับผมมาประกบคู่กับพี่แอนดิวนี่ครับแต่ว่านักแสดงคนอื่นเนี่ยยังไม่รู้ว่ามีใครเล่นนะครับเป็นซีรีส์อีกเรื่องนึงที่แบบว่าจริงๆแล้วพล็อตเรื่องน่าดูนะออกอากาศทางช่อง True นะครับ True for You นะครับที่แบบว่าเนื้อหาก็จะประมาณที่ผมพูดถึงเดี๋ยวผมจะอ่านเรื่องย่อสั้นๆให้ฟังนะครับผมเป็นเรื่องย่อของเวอร์ชันเกาหลีนะว่าเป็นยังไงนะครับอ่ะเรื่องย่อครับผมมูจิฮยอกนะครับผมเจ้าหน้าที่ตำรวจมือดีต้องสูญเสียภรรยาอันเป็นที่รักไประหว่างที่เขาเนี่ยใช้เวลาที่ควรอยู่กับครอบครัวไปกับการตามไล่ล่าผู้ร้ายคนร้ายอีกคนพยายามที่จะทำร้ายภรรยาของเขาเธอโทรสายด่วนเพื่อขอความช่วยเหลือแต่ด้วยการตัดสินใจที่ผิดพลาดคนร้ายหาตัวเธอที่ซ่อนอยู่พบและฆ่าเธอในที่สุดจากนั้นไม่นานคนร้ายก็ถูกจับและนำมาดำเนินคดีระหว่างที่การพิจารณาคดีในศาลเนี่ยเจ้าหน้าที่หญิงที่เป็นผู้รับโทรศัพท์ของภรรยาของเขาให้การว่าเธอได้ยินเสียงคนร้ายและคนร้ายที่ถูกจับมาไม่ใช่คนร้ายตัวจริงความจริงแล้วในเหตุการณ์วันนั้นเธอเองก็สูญเสียพ่อของเธอด้วยฝีมือของคนร้ายคนเดียวกันเรื่องราวสามปีก่อนจบลงโดยไม่พบคนร้ายตัวจริงและเธอเดินทางไปศึกษาต่อต่างประเทศพร้อมกับข่าวลือที่ว่าเงินที่เธอเนี่ยใช้ในการศึกษาที่ต่างประเทศเนี่ยเป็นเงินที่เธอห ได้จากการที่เธอเนี่ยให้ความให้การเพื่อช่วยเหลือคนร้ายในศาล สาม ปีต่อมานะครับผมคังวอนยูกลับมาตั้งใจที่จะเปิดทีมพิเศษในชื่อ Golden Time Team ทีมงานที่ทำงานภายในเวลาจำกัดเพื่อช่วยเหลือเหยื่อที่โทรเข้ามาแจ้งเหตุด่วนเหตุร้ายเธอทำงานในฐานะ Voice Profiler และเรียกตัวเขาที่เกลียดชังโกรธแค้นเธอเข้าไส้มาทำงานร่วมทีมกับเธอเดี๋ยวผมนะครับผมจะสรุปเรื่องย่อให้ฟังเล่นอ่าแบบว่าเป็นคร่าวๆนะให้เข้าใจง่ายนะเมื่อกี้ผมก็อ่านแบบสะดุดสะดุดนิดนึงแล้วกันเพราะว่าผมกำลังงงกับเนื้อหาอยู่นะครับเดี๋ยวผมจะสรุปให้ทุกคนเข้าใจไปพร้อมๆกันแล้วกันมูจินฮยอกนะครับผมหรือตัวพระเอกนั่นเองก็เป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับผมที่แบบสูญเสียภรรยาไปเขาเนี่ยกำลังตามไล่ล่าจับผู้ร้ายอยู่แต่ผู้ร้ายอีกคนนะครับพยายามที่จะทำร้ายภรรยาของเขาภรรยาของอ่าพระเอกเนี่ยก็เลยโทรหาสายด่วนเพื่อขอความช่วยเหลือครับแต่ว่าเขาเนี่ยเหมือนแบบหนีไปซ่อนแต่ว่าถูกโจรน่ะตามเข้าไปจับแล้วก็ฆ่าได้ในที่สุดนะครับแต่ว่าเหตุการณ์วันนั้นนะครับผมที่เกิดขึ้นเนี่ยเมื่อคนร้ายถูกจับตัวนะครับมาดำเนินคดีเนี่ยระหว่างการพิพากษาการพิจารณาคดีเนี่ยคนที่รับสายนะครับผมนั่นก็คือตัวนางเอกเองคือเธอเนี่ยทำหน้าที่เป็นสายด่วนที่รับสายนะครับที่ซึ่งเป็นนางเอกนั่นเองนะครับก็ออกมาเป็นพยานนะครับผมบอกว่าคนร้ายคนนี้เนี่ยที่จับมาเนี่ยไม่ใช่ตัวจริงนะครับเพราะว่าเธอเนี่ยรับสายแล้วเธอได้ยินเสียงคนร้ายซึ่งเธอเนี่ยจำคนร้ายคนนี้ได้เพราะว่าคนร้ายคนนี้คือคนที่ฆ่าพ่อเธอนะครับผมคือคนที่แบบฆ่าพ่อของเธอซึ่งเป็นคนร้ายคนเดียวกันนะครับทำให้คนร้ายคนที่ถูกจับมารู้สึกว่าน่าจะถูกปล่อยปล่อยตัวไปแล้วเรื่องราวเนี่ยมันก็ผ่านไปสามปีนะครับซึ่งตัวพระเอกเนี่ยก็ได้ยินข่าวลือว่าอ่านางเอกนะครับได้รับเงินจากการช่วยเหลือคนร้ายคนนั้นน่ะที่ถูกปล่อยตัวไปอ่ะอ่าแล้วก็ไปเรียนต่อซึ่งนางเอกเนี่ยก็ไปเรียนต่อจริงๆนะครับผมทำให้พระเอกเนี่ยไม่ชอบนะครับไม่ชอบนางเอกนะครับเมื่อนางเอกเนี่ยกลับมานะครับผมเรียนจบแล้วก็กลับมานะครับก็ตั้งใจที่จะเปิดทีมนะครับผมเปิดทีมพิเศษชื่อทีมว่า Golden Time Team นะครับเป็นทีมที่อ่าเป็นทีมที่ใช้สำหรับช่วยเหลือเหยื่อที่โทรเข้ามาแจ้งเหตุด่วนเหตุร้ายแต่ว่าเป็นทีมที่แบบว่าต้องทำเวลากับการทำงานซึ่งแบบเธอเคยแบบว่าเออช่วยเหลือไม่ทันจากเหตุการณ์ที่แบบอ่าทำให้แฟนพระเอกเนี่ยต้องตายใช่ไหมแต่ว่าเธอเนี่ยก็เรียกตัวพระเอกนะครับผมเข้ามาร่วมทีมด้วยนะครับถึงแบบทำพระเอกเนี่ยจะโกรธเกลียดเธอแค่ไหนนะฮะจากที่แบบเข้าใจผิดกันนะเรื่องราวประมาณนี้นะเข้าใจผมเข้าใจถูกป่ะถ้าผมพูดถึงเรื่องราวในเรื่องผิดถ้าใครเคยดูของเวอร์ชันเกาหลีมาบอกได้นะครับมาคอมเมนต์บอกเลยว่าเฮ้ยเรื่องราวไม่ใช่แบบนี้นะอะไรอย่างนี้นะครับลองแบบว่ามาคอมเมนต์กันดูแล้วกันประมาณนี้ประมาณนี้ผมว่าเป็นพล็อตเรื่องที่ดีนะถ้าแบบว่าไม่รู้ดิมันลงช่อง True for You อ่ะมันแบบว่าเออถ้ามันเหมือนเรื่องซีรีส์อ่าเรื่องแบบซีรีส์ที่มีสามตอนใหญ่ๆที่เอาพระนางตัวใหญ่ๆเลยไปเล่นนะครับผมแล้วว่าผมว่ากระแสมันมันมันไม่ได้ นะผมไม่ค่อยได้ยินถึงกระแสของละครแบบเออของช่องนี้เท่าไหร่นะครับแต่ว่ายังไงก็เป็นกำลังใจให้เขาทำอาจจะแบบปังก็ได้นะแต่ว่าช่องนี้ผมเคยดูเรื่องหนึ่งที่พี่แดนเป็นคนสร้างอ่ะเออไอเรื่องซิ่งรักอะไรวะซิ่งรักนักซิ่งอะไรสักอย่างนั่นแหละที่แบบเป็นหนังเกี่ยวกับการแข่งรถเรื่องนั้นก็สนุกดีเหมือนกันแต่ว่ามีนักแสดงแบบส่วนมากจะเป็นนักแสดงอ่านักแสดงสมทบอ่ะเป็นนักแสดงใหม่ก็เลยดูรู้สึกว่ามันแปลกตาไปนิดนึงแต่ว่าผมว่าก็โอเคนะหนังของช่อง ทู for You เนี่ยแต่ว่าถ้าเราดูเนี่ยก็ก็โอเคประมาณหนึ่งคิดว่ามันเป็นซีรีส์ต่างประเทศเอามาทำเป็นเวอร์ชันไทยก็ได้นะครับยังไงเรื่องนี้ก็เป็นอีกเรื่องนึงที่น่าติดตามชมนะครับก็อย่างช่องโมโนใช่ไหมก็จะมีเรื่องบู๊ของพี่เชียร์ช่อง ทู ก็มีเรื่องบู๊ของพี่แอนดิวนะครับผมกับแพนเค้กเขมนิจนั่นเองนะฮะเราก็ลุ้นกันว่าแพนเค้กเนี่ยจะมีละครกับทางช่องเจ็ดบ้างไหมนะครับแต่ว่าตอนนี้ก็ยังมีละครกับทางช่อง ทู อยู่ซึ่งตัวเองเนี่ยก็เหมือนแบบไปมีสัญญากับทางช่อง ทู ไว้นะอ่ะโอเคครับถ้ามีข่าวตรงไหนผมมาอัปเดตอีกทีแล้วกันนะครับก็ได้ดูไปแล้วนะตัว teaser นะครับผมที่ผมเอาไว้ต้นคลิปแล้วนะครับก็เป็นพล็อตเรื่องที่ดีเหมือนกันเดี๋ยวผมจะเอาให้ดูอีกนิดนึงแล้วกันจาก teaser ขยายใหญ่นะครับแต่ว่ามันมืดมากเลยอะเหมือนแบบเหมือนแบบไปถ่ายมาอีกทีนึงนะเออมันมืดมากๆเลยผมก็ไปได้มาจาก IG อีกทีนึงนะครับอ่ะเดี๋ยวเราลากันไปด้วยคลิปต่อไปที่ผมจะเปิดให้ดูแล้วกันนะครับไงขอบคุณมากทุกคนที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์ให้กันด้วยแล้วกันนะช่วงนี้นะครับผมยอดของผมยอดวิวเนี่ยตกต่ำเหลือเกินนะครับผมค่อยๆ down ลงแล้วจากได้กระแสจากเรื่องเจ้าสมิงนะครับผมตอนนี้เจ้าสมิงจบไปแล้วช่วยด้วยหน่อยกันแล้วกันนะครับผมจะได้มีอามีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับเนื้อหาตรงไหนที่ผิดพลาดประการใดผมขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยแล้วกันแล้วเจอกันใหม่ครับบ๊ายบายครับบ๊ายบาย
รู้นะว่าพวกมันจะเป็นใครและไอ้คนร้ายจะเป็นใครแต่แม่งฉลาดมาก มันทำให้เราเล่นอยู่ในเกมที่มันเป็นคนกำหนดให้เราเดินอยู่ในนั้นโดยที่เราก็เลี่ยงไม่ได้
มันไม่มีทางออกเลยอะ หนูยังไม่อยากตายอะ
เหนื่อยล้ามากมายเท่าไร กับการต้องสู้ต่อไป สักวันต้องพบดวงดาวที่เฝ้ารอ ต้องใช้หัวใจเท่าไร ถึงแม้จะเหนื่อยแทบขาดใจก็ยังจะสู้ต่อไปกับสิ่งที่เลวร้าย สู้จนขาดใจแม้วันสุดท้ายจะบอกบินไปไกลรู้ว่ามันยาก สู้จนขาดใจต่อยเหนื่อยมากมายเท่าไรจะทำให้โลกรู้จะสู้ไป ให้ขังไว้นานเท่าไร รู้ไว้ไม่มีทางยอม จะออกไปดูโลกแม้กายยังอ่อนล้า อารมณ์ที่มีตอนนี้แค่อยากจะลองให้รู้กันไปก็คนเหมือนกันต้องสู้กันต่อไป สู้จนขาดใจแม้วันสุดท้ายจะบอกบินไปไกลรู้ว่ามันยาก สู้จนขาดใจต่อยเหนื่อยมากมายเท่าไรจะทำให้โลกรู้ จะสู้ไป ทำไมทุกครั้ง ที่ออกความคิดต้องผิดทุกครั้ง ไม่แม้จบแต่ใส่คอยก่อนคิดไม่เหมือนใจ ต้องการจะสู้ไป อยากมองฟ้าไกล อยากเจอแสงแดดแต่กว่าจะไปถึงต้องเหนื่อยกับมันก่อนทุกครั้ง สู้จนขาดใจแม้วันสุดท้ายจะบอกบินไปไกลรู้ว่ามันยาก สู้จนขาดใจ ต่อยเหนื่อยมากมายเท่าไรจะทำให้โลกรู้ จะสู้ไป
เป็นรอยแผลที่เกิดจากอาวุธชนิดเดียวกันจริงๆ เหมือนกับที่พบในศพของคุณพิมดาว แล้วก็พ่อฉัน
มันไม่มีทางออกเลยอะ หนูยังไม่อยากตายอะ